เทคโนโลยีจากสนามแข่ง MotoGP สู่ท้องถนน ครับ สวัสดีครับ สิบเอ็ด superbike นะครับ วันนี้พามาดู Honda นะครับ CBR พัน RR ตัว SP นะครับ เป็นตัวพิเศษนะครับ คันนี้ ท่านใดที่อยากได้ก็เดี๋ยวติดตามชมดูนะครับ เทคโนโลยีจากสนามแข่ง MotoGP สู่ท้องถนน จะขับมันไหม เดี๋ยวติดตามมาดูว่าดีขนาดไหน เด็ดขนาดไหน ของแต่งระดับนี้จะคุ้มไหมครับ CBR พัน RR นะครับ Double R นะครับ SP นะครับ สวยๆ คันนี้นะครับ เลขไมล์เพียงแค่ สองพัน กว่าโลนะครับ มือเดียวออกศูนย์นะครับสวยกริบเหมือนรถศูนย์เลยก็ว่าได้นะครับคันนี้นะ ท่านใดที่อยากได้เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ คันนี้สวยกริบนะครับ อยากได้รถสวยแบบนี้อ่านะครับคันนี้เป็นปีโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับ เปลี่ยนชิวหน้ามาเรียบร้อยนะครับ เอ็ม อาร์ เอ นะครับอ่ะเดี๋ยวไปพร้อมกันคร่าวๆนะครับ คันนี้นะครับอ่านะครับเบรกหน้าเป็นคาลิเปอร์ สี่ pot จาก Brembo นะครับโช้คหน้าเป็น Öhlins นะครับ ไฟฟ้านะครับหล่อหล่อมากนะครับอ่าแล้วก็กาดมะน้ำเป็น Evotech นะครับคันนี้นะสวยๆ รถไม่มีริ้วรอยไม่มีล้มชนนะครับ อุดกระจกเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ามาดูจริงๆส่วนตัวผมผมชอบตัวอ่า fairing ข้างเขามากนะครับอ่าเนี่ยตรงตรงนี้ครับสวยมากนะครับ ก็คันนี้ครอบใส่ที่ครอบกันเครื่องมาแล้วกันรอยนะครับ มาพร้อมกับอ่าชุดท่อของ SC Project แท้ไทเทเนียมนะครับคันนี้สวยๆเลยนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ โช้คหลัง Öhlins TTX นะครับ ปรับไฟฟ้ามี sub tank เรียบร้อยนะครับ สวยกริบอ่า swing arm ตัวนี้สวยมากนะ ส่วนตัวผมชอบมากเลยนะ คันนี้นะครับ สีเงินนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ สวยกริบโซ่สเตอร์เต็มอยู่แล้วนะครับ ไมล์สองพัน มาพร้อมกับ Quick Shift Pro นะครับ คันนี้ขึ้นลงแล้วนะครับอ่ะสติกเกอร์ warning ต่างๆ อยู่ครบหมดนะครับ เดี๋ยวให้กุญแจครบนะครับสองดอกอยู่แล้วนะครับ หน้าจอนะครับ เลขไมล์เพียงเท่าไหร่เนี่ย สองพันยี่สิบแปด โลโหใหม่มากนะครับ เจ้าของเดิมไม่ได้ขับเลยนะครับ คันนี้นะครับ มีโหมดการขับขี่ให้เลือก สาม โหมดนะครับนะ ก็จะมีสปอร์ต มี road แล้วก็มีอะไร อ่า เป็นตัวเทคโนโลยีของเขานะ แล้วก็ปรับ traction control ได้ เก้า ระดับนะครับคันนี้ สวยกริบจอสีแล้วนะครับ ขับดีนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า แรงม้านะครับคันนี้ พอเพียงพอบนท้องถนนแน่นอนนะครับ หล่อๆแบบนี้นะครับ อย่าช้าอย่าพลาดนะครับ ท่านใดที่อยากได้ก็ลองติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ รถไมล์ สองพัน โลนะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หล่อจริงนะครับ ของจริงจริงๆคันนี้นะครับ อ่า ท่านใดอยากได้นะครับ ยางเต็มๆ โซ่สเตอร์เต็มๆ ไม่มีล้มชนนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยนะครับ อ่า ราคานี้โอ้โหสุดๆนะครับ รถใหม่เกือบ แปดแสน นะครับ คันนี้เหมือนรถใหม่น้องๆรถใหม่นะครับ อ่า นะครับ ก็สวยๆแบบนี้นะครับ จริงๆของมันมีเยอะมากนะครับ ผมอธิบายแบบอาจจะไม่หมดเดี๋ยวต้องไปศึกษาเอาเองนะครับ แต่ก็ให้พามาดูคร่าวๆ รีวิวแบบคร่าวๆกันเลยนะครับ สีเป็น Tricolor นะครับ ตรงรุ่นของ Honda ก็เลยนะครับนะ โดดเด่นนะครับขับไปไหนก็โดดเด่นคันนี้ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับ คันนี้ สวยๆแบบนี้นะครับ ล้อนะครับ เป็นล้อฟอร์ดนะครับนะ น้ำหนักเบานะครับ อ่า เจ้าของเดิมไม่ได้ใช้เลยนะครับ ซื้อมาโชว์อ่ะ พูดกันง่ายๆนะครับ สติ๊กเกอร์ warning ต่างๆอยู่ครบ กันลงกันรอยถังนะครับ ก็นะครับ อยากได้ก็เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับ สวยจริงๆนะครับ ท่านใดที่อยากได้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ครับ ก็จบการรีวิวแบบคร่าวๆนะครับ คันนี้นะครับ ออกศูนย์ป้ายแดงเกือบ แปดแสน บาทนะครับ วันนี้เราขายเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดที่อยากได้ก็ลองติดตามเข้ามาดูกันนะครับ อยากได้อยากอยากได้รถสวยเนี่ย ก็ลองเข้ามาดูโทรสอบถามกันก็ได้นะครับ สิบเอ็ด สวยก็ยินดีให้บริการเลยนะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์ทั่วประเทศไทยนะครับ มั่นใจจัดไฟแนนซ์ไปกับเรานะครับ รถสวยกริปตรงปกแบบนี้ต้องที่เรานะครับ ช่องทางการติดต่อเรานะครับ เราจะขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้แล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถโทรหรือสอบทักไลน์สอบถามเรามาได้เลยนะครับ รถสวยๆแบบนี้อย่าพลาดนะครับ คันนี้ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคาเร้าใจนะครับ ครับ สุดท้ายก็ฝากร้าน สิบเอ็ด superbike นะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพจให้เราด้วยนะครับ ยินดีให้บริการทุกคนนะครับ สนใจโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้หมดเลยนะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนด้วยรถสวยๆนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟัง Very good.